คุณผู้ชมคะไปดูในเรื่องต่อไปคือการรักษาพยาบาลกันบ้างนะคะล่าสุดค่ะทางที่ประชุมของคณะรัฐมนตรีนะคะได้มีการอนุมัตินะคะเพิ่มค่ารักษาพยาบาลที่ให้นายจ้างกรณีลูกจ้างบาดเจ็บทางศีรษะอย่างรุนแรงค่ะ
อืม
ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะได้เห็นชอบร่างกฎกระทรวงซึ่งเป็นการแก้ไขกฎกระทรวงค่ารักษาพยาบาลที่ให้นายจ้างจ่ายปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยได้มีการปรับเพิ่มอัตราค่ารักษาพยาบาลที่ให้นายจ้างจ่ายเมื่อลูกจ้างประสบอันตรายหรือว่าเจ็บป่วยจากเดิมเนี่ยให้จ่ายค่ารักษาพยาบาลเท่าที่จ่ายจริงตามความเป็นจริงแต่ว่าไม่เกิน ห้าหมื่น บาทเป็น หกหมื่นห้าพัน บาทในกรณีที่ค่ารักษาพยาบาลไม่เพียงพอให้นายจ้างจ่ายเท่าที่จ่ายจริงตามความจำเป็นเพิ่มขึ้นอีกไม่เกิน หนึ่งแสน บาทค่ะ
สำหรับการประสบอันตรายนะครับหรือเจ็บป่วยบาดเจ็บอย่างรุนแรงของศีรษะ เพื่อให้สอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจและอัตราค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลในปัจจุบัน ให้ลูกจ้างได้รับความคุ้มครองและได้รับการรักษาอย่างเหมาะสมกับความเจ็บป่วยนั่นเองครับ